ฮัลโหลสวัสดีครับ แม่หนูแดง
ถืกหวยหลายบ่ ถืกหวยเขาบ่ เอฟซี
ผมซื้อแต่ไอ้ลอตเตอรี่ ผมเสียดายหลาย ผมซื้อลอตเตอรี่ห้าใบเพิ่นน่ะ 90 น่ะ
ที่น้องไผบอกตัวเดียวได้ 90
แม่น น้องรำไพเพิ่นนั่นบอกความฝันนั่น
เออ เขาความฝันน่ะ ยายบอกกันล่ะ ที่ว่ายายบอกกันล่ะ
ครับ
บอกตัวเดียวเลยเนาะ
บอกตัวเดียวแข็งๆ นะ 90 น่ะแม่
เออ เราก็บ่กลับพร้อมเด้
แม่น บ่ต้องกลับ เพิ่นก็เลขงวดนี้เพิ่น เลขงวดนี้ก็บ่หลายตัวพร้อม
เออ เลขแม่ 90 ตัวเดียว
ครับ ได้บ่ แม่หนูแดงได้บ่ ได้นำน้องรำไพบ่
บ่ได้ แม่แต่ลูกสาวซื้อ
ฮะ
เราก็ได้ในไปของคนบ้าน ไป
พ่อใหญ่รัฐถืกบ่ พ่อใหญ่รัฐอ่ะ
พ่อใหญ่รัฐ พ่อใหญ่รัฐว่าเล่นเลข
โอ้ พ่อใหญ่รัฐบ่เล่นเลข
อ๋อ เขาบ่เล่นเลข
โอ้ย น้องรำไพถืกหลายบ่
น้องรำไพก็พอได้ใช้ยากอะ ราคาขึ้นนั่นละ
500,000
แล้วก็ทองหนัก ทองคำ เบอร์ทองอีก 2 บาท
ถืกทองอีก 2 บาท
แม่น ก็อัน กับเงินอีกหน่อยอีก กับเงินอีก 50,000 ให้ยังมื้อน่ะเขาโอนมาให้เงินถืกเลขยัง 50,000
บ่แม่นสิได้ งวดนี้ได้อีก 5-6 แสนพุ่นบ่เนี่ย
หก ประมาณอย่างหกน่ะจ้ะ
แล้วยัง 600,000 ป๊าด เราถืกแต่ 90 ไอ้ เราถืก 14 เราถืกว่าเลขธูปเก่า เลขธูปตัวเก่าเรา ไอ้ 154
ยังว่า 154 อันเพิ่นถืกแต่เลขลาว อย่าเลขใหญ่เพิ่นบ่เอา เลขลาวเพิ่นถืกอยู่
เลขมาถืกเลขลาวอีก บ่ได้ต่อเลขใหญ่
ต่อเลขใหญ่
โอ้ย คนดวงดีแท้เนาะ มัก 90 นี่แหละ 90 นี่
เขาเลขธูปกับเขาเลขอันเนี่ยก็เขาเลขธูปกับเขาอันเลขฝันเพิ่นนั่นล่ะ
แม่น บ่เขาเลขธูป บ่เขาเลขฝัน อยู่จังซี่ สับไปสับมา
เขาเลขธูปเนี่ย
ครับ สับไปสับมาเลขเราอะ
แต่ว่าฝันนี่แม่นคักแม่นแน่ว่ะ
แต่แม่นฝันแม่นเนาะ
อันเพิ่นว่าอันอีแม่อันอยู่ในบ้านเพิ่นก็อันเบิ่งอันคลิปเพิ่นก็ได้ถืกแม่ทุกคนออก ได้ 20 30 บาทเพิ่นก็เลยล่ะ ได้มีเงินเนาะ
ครับ ผมเสียดาย ผมซื้อลอตเตอรี่ห้าใบน่ะ 90 น่ะ
ว่าโอ้ย พอให้สิน้ำอันไอ้ตั้มอันนอนไปบ่เนาะซั่นดอก
ครับ อันใต้ดินผมบ่ได้ซื้อจักบาท
เออ เสียดายเนาะ
เสียดาย ฝันให้อีกเด้องวดหน้าเนาะ มาที่นี่ไอ้ เพิ่นสิลงมาเฮ็ดกฐินเมื่อใดเนี่ย เพิ่นลงมากฐินบ่
เพิ่นไปลงมาจ้ะ เพิ่นมาทีเดียวคือปีใหม่เลย
โอ้
เพิ่นมาคือปีใหม่
เพิ่นมาปีใหม่
ปีใหม่ ปีใหม่ มาปีใหม่
ครับ เสียดายแฮง
แต่ว่าถืกทุกงวดนี่หลีพี่น้อง เป็นตาเงิด ฝันน่ะก็ถืกสั่นเบิดแม่ ถืกเบิด
เออ ฝันเท่าใดก็ถืก งวดนี้ฝันคักฝันแน่ ฝันว่ายายเอาเงินให้ 90 บาท
อันเพิ่นว่าจั่งซี้ อันแม่นเวียงว่าผิด เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
แม่บ่ได้ว่า 90 บาทนี่ ยายว่า 90 น่ะ ซื้อเอาเลย ลาวว่าจั่งซี้ บัดนะผู้แม่น เว้าบ่ถืก
แม่เว้าบ่ถืก
แม่น เพิ่นว่า 90 น่ะ ซื้อเอาเลย
ครับ
ผู้อันยายเพิ่นบอกจั่งซี้
ครับ
ตั้มเพิ่นอันอำไพเว้าฟังมื้อเช้านี่ นี่แม่บ่ได้ว่าแต่นี่แม่ว่ายายว่า แม่ยายว่า 90 ตัวเดียวซื้อเอาเลย ลาวว่าจั่งซี้บัดนะ
ครับ ตามเลขธูปตัวเก่าอีกเนาะ เพราะว่าเลขธูปเราเคยออก เอาไปซื้อเลขลาวก็ได้เนาะ
แม่ซื้อเลขลาวก็ได้ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ
เออ เอาไปต่อเลขลาวได้อีกอยู่ เพราะว่า
มันต้องไว้ว่าอยู่
เลขลาวมื้ออื่นนี่เนาะ 338 เลขธูปอะ
338
จั่งซั้นก็เอาไปต่ออีกงวดหน้าอีกก็ได้ เพราะว่าเลขเพิ่นก็มักจะเข้าย้อนหลัง
เออ เพิ่นก็สิเข้าแทบทุกงวดแหละเนาะ
ครับ แทบทุกงวด มันก็แทบทุกงวด
ยังว่า 90 นั่นไง แม่หนูแดงว่าคิดว่ามันสิออกแล้ว ก็ยังบ่มักนำเขาอยู่เนาะ
นั่น แต่แม่ดูแลยังบ่ได้นำ
เขาว่าเขาซื้อหลายแล้ว บ่ต้องซื้อดอกแม่ เขาว่าจั่งซี้เขาถือเขาให้ใส่
โอ้ ครับ ถ้าใส่นำเพิ่นก็ได้ออกเนาะ
ถ้าใส่นำเขาทุกงวดนั่นล่ะ
ครับ งวดนี้ก็ได้ 600,000 ขึ้น
แม่น รวมๆ ก็ยอดๆ ก็ประมาณนั้นแหละจ้ะ
ครับ
อัน เอฟซีให้เพิ่นถืกแน่ อันเอฟซีหมู่อันติดต่อเนาะ อันติดตามน้องลำไพน่ะ
ครับ ให้เอฟซีเพิ่นได้ถืกเนาะ ที่เพิ่นติดตามน้องลำไพเนาะ
เออ ให้เพิ่นถืกแน่ซั่นเนาะ
ครับ ก็ 90 ตัวเดียว ตรงๆ บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ ตัวเดียวพร้อมนี้ มื้อแรกพร้อมเนาะ มื้อแรกไปบอก
แม่นก็มื้อแรก คลิปแรกถามเลย เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขหยังหลาย
ตัวเดียวพร้อมแม่
งวดนี้เพิ่นบ่ได้บอกหลายเด้อ บอกแต่เลขธูปกับเลขความฝันแค่นั้น
แม่นอยู่
ครับ 338 เลขธูปกับเลขฝัน 90 ตัวเดียว
ตัวเดียวบ่กลับพร้อมเนาะ เนี่ยบ่กลับเลย
ครับ
อันเพิ่นฝันแม่นนะว่า อันนั้นของเพิ่นฝันแม่นนี่นี่
ครับ เอาเบิ่งมื้ออื่นเอาเลขธูปไปตามเลขลาวมื้ออื่น 338 หามันออก ครับผม ครับ ครับผม
หลังวันนะ ติดตามใหม่นะจ้า
ครับ วันที่ 1 เนาะ ธันวา รอติดตามกันใหม่อีกทีหนึ่ง ครับ ครับผม เอา ขอบคุณ ขอบคุณแม่ไพหลายๆ ครับ ฝากไปถึงน้องลำไพเด้อ ที่ให้โชคให้หมานพี่น้องเอฟซีอยู่ทางบ้าน เป็นบุญ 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 เป็นบุญเป็นกุศลน้องลำไพเนาะ นะครับ ที่ได้ซอยนะครับ พี่น้องทางไกลทางไกลผู้ที่ซื้อนำที่ตามนะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ ครับ อ่ะ นะครับผม พี่น้องเอฟซีนั่นเนาะ ที่ได้ตามน้องรำไพ 90 นะครับ คงจะ
แม่หนูแดงโทรสายให้ติ
ครับ บ่ โทรหาแม่หนูแดง
โอ้
ได้งวดนี้ได้ 600,000 กว่า
งวดนี้ได้ 600,000
แม่น
งวดก่อนนั่น
700,000 กว่า
โอ้
กัดล้านแล้วเนี่ย
เอาผู้ใดคอมเมนต์ว่าเพิ่นถืกแท้บ่นั่นน่ะ เบิ่งเอา
เบิ่งเอานะครับ อ่ะ รอติดตามกันนะครับผม หรือพี่น้องจะเอาไปตามรัฐบาลเพื่อนบ้านมื้ออื่นนะครับ รัฐบาลลาวเอาไปตามเด้อนะครับ ทุกคนทุกท่าน ลองเอาไปตามเบิ่งมื้ออื่น 338 นะครับ เลขธูปน้องรำไพนะครับ ลองเอาไปตามเบิ่งเพื่อจะออก จังหวัดก่อนเพิ่นก็ตาม 514 ก็ออก 514 นะครับ เลขลาววันพุธที่ผ่านมา ลองเอา 338 ไปตามเบิ่งนะครับ พรุ่งนี้รัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงนะครับผม หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามนะครับ